つかの間の安らぎも振り切ってひたすらまっすぐ。
อ้าวสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องตัวนี้ดูดีกว่านะครับ RG Ryugate God Gundam ตัวนี้นะฮะเห็นเต็มเฟซเลยนะครับเต็มเฟซเต็มจริงๆนะฮะสองสามวันนี้โอ้โหป้ายยากันน่าดูเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะกล่องมันสวยนะทุกคนดูดิ เออมีหัวโตๆแบบนี้แล้วก็ยืนเกาะยืนกอดอกแบบนี้นะครับ จุดขยับต้องเยอะจริงๆนะครับมันถึงจะยืนแบบนี้ได้นะกอดอกแบบนี้ได้นะครับมันน่าจะต้องมีจุดขยับที่ดีจริงๆนะฮะแล้วก็ตัวนี้ชอบหัวนะฮะดูหัว detail หัวมันมีหลาย layer มีหลายชั้นดีนะครับเดี๋ยวเราต้องไปประกอบดูนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สามสิบเจ็ดแล้วนะฮะนี่สามสิบเจ็ดแล้วนะครับสำหรับตัวเรียวเกตนั่นเองผมก็มีแค่ สองสาม ตัวนะครับสำหรับเรียวเกตนะครับเพราะว่าตัวมันเล็กนะครับก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะฮะ อ่ะแต่ตัวนี้อดใจไม่ไหวจริงๆนะฮะนี่มี part effect มาให้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็จัดท่าจัดทางได้โอ้ จัดท่านี้ไม่ต้องพูดถึงนะฮะน่าจะเยอะอยู่นะครับแล้วก็นี่รายละเอียดจุดขยับประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปเปิดดูข้างในกันดีกว่านะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะฮะราคา pre-order น่าจะอยู่ประมาณเก้าร้อยกว่าบาทนะครับ ใคร pre-order ก็น่าจะได้ราคาประมาณนี้นะฮะนะฮะแต่ราคาตอนนี้ใน Shopee ก็พันหนึ่งพันหนึ่งพันสองนะครับแล้วแต่ร้านนะฮะก็ลองไปกดดูตัวนี้กดเมื่อวานวันนี้ได้แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดกล่องให้ดูนะฮะสำหรับเดียวเกตตัวนี้นะครับ Bandai สีฟ้าเดี๋ยวพักงานจีนสักครู่นะฮะพักงานจีนก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูงาน Bandai กันบ้างดีกว่านะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวมีม้าจีนมาด้วยนะครับ pre-order ไว้แล้วเหมือนกันม้าจีนนะม้าจีนหกร้อย หกร้อยกว่าบาทนะครับมี part effect มาให้ด้วยนะครับในส่วนของม้านะ ไอตัวนี้เห็น เห็นมีคนบอกว่ามันเหาะได้มันจะขี่ม้าทำไมเออน่าสนใจมันขี่ม้าทำไมไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องนี้ดูดีกว่าแล้วกันนะครับผม สำหรับเรียวเกต God Gundam ตัวนี้นะฮะไปดูว่าข้างในมีอะไรมาให้บ้างนะครับแล้วก็สีสวยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปเปิดกล่องดูข้างในกล่องนี้ไปเลยดีกว่านะครับทุกคน ไป เดี๋ยวมาดูคู่มือก่อนแล้วกันนะครับตัวนี้ก็เป็นคู่มือสีแบบนี้นะฮะแล้วก็นี่ แผงอย่าลืมนะครับเช็คก่อนนะครับ ว่ามันครบหรือเปล่านะครับถ้าไม่ครบจะได้เคลมได้นั่นเองนะมีทั้งหมดสิบเอ็ดแผงนะครับแล้วก็รวมอีกสองชิ้นนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่นะฮะวิธีการประกอบนะฮะก็ลองดูดีๆนะครับลองดูดีๆนะครับจะมีขั้นตอนการติดสติกเกอร์มาด้วยนะครับก็ใครขยันติดก็ติดไปนะครับใครขี้เกียจก็ติดแค่บางจุดพอนะฮะสติกเกอร์ค่อนข้างที่จะดูแล้วน่าจะเยอะนะฮะประมาณนี้นะครับนี่ คู่มือประมาณนี้นะครับ จุดขยับนะครับตรงแพ็คหลังนี่สามารถขยับได้เหมือนกันนะครับ เข้าท่าดีนะครับผมประมาณนี้นะฮะอ่ะแล้วก็มีจุดที่ใส่ part effect นะครับตรงนี้นะฮะก็ดูดีๆนะครับ วิธีการติดสติกเกอร์ด้านหลังนั่นเองนะครับแบบนี้เลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูแผงดีกว่านะฮะ อ่าจะเป็นแผงสีเทากับสีขาวนะครับอันนี้จะเป็นแผงสีเทาอ่อนๆนะครับประมาณนี้นะฮะนี่ รายละเอียดนะครับ ชิ้นเล็กนะครับชิ้นเล็กจริงนะฮะก็ต่อตัดดีอ่ะก็ตัดดีๆนะครับระวังกระเด็นหายนะฮะ อืม ประมาณนี้นะครับเล็กมากนะชิ้นเล็กมากแล้วรายละเอียด detail ก็ใส่มาเต็มนะครับดู <laughs> ชิ้นเล็กก็ยังใส่มาเต็มเลยนะอ่ะแผงสีเทาประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นแผงสีขาวนะฮะสีขาวแผงนี้สีจะเหมือนกับตัวเอ่อ นิวกันดั้มเลยนะครับสีขาวแบบนี้นะฮะรายละเอียด สวยใช้ได้นะครับดู เส้นดูอะไรนะฮะ ทำมา ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นอัน อันนี้น่าจะเป็นแพ็คหลังนะฮะปีกข้างหลังนะครับไม่พลาสติก ตรงนี้เป็นคลื่นหน่อยนะฮะ ประมาณนี้นะครับไม่รู้ว่าจะเป็นทุกกล่องหรือเปล่านะครับในส่วนของชิ้นนี้นะฮะ แผงสีขาวนี้ก็จะเป็นหัวนั่นเองนะครับประมาณนี้นี่ สีขาวดูชิ้นกระติ๊เดียวโคตรเล็กเลยนะครับสำหรับแผง นี้นะฮะมีแต่ชิ้นเล็กๆทั้งนั้นเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูแผงสีเทานะครับ อันนี้น่าจะเป็นโครงนะครับเป็นออกสีเทาๆน้ำตาลเข้มๆหน่อยนะฮะ มีมือด้วยนะครับมีมือด้วยนะฮะตรงนี้ตรงนี้น่าจะเป็นเกาะไหล่นะครับ นี่มีที่แปะสติ๊กเกอร์นะฮะเห็นแวบๆนะครับน่าจะแปะแถวๆนี้นะฮะ อืมประมาณนี้นะครับรายละเอียด ดู โอ้ชิ้นกระติ๊เดียวนะแต่ทำทำรายละเอียดมาให้แบบคือจัดเต็มนะฮะนี่เป็นชุดมือนะครับ มือจะมีมาหนึ่ง สอง สาม สามคู่หรือเปล่านะฮะแล้วก็เห็นว่าจะมีมือสีทองทองมาด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับแผงสีเทานะฮะ ดู แผงต่อไปนะครับ ตรงนี้มีสองแผงนะครับแผงดีมีสองแผงนะฮะเป็นน่าจะเป็นโครง นะครับนี่นี้น่าจะเป็นส่วนไม่แขนก็ขานะฮะประมาณนี้นะฮะ ส่วนใหญ่จะไม่ undergrade นะในส่วนของโครงนะครับสองแผงนี้เหมือนกันนะครับ โอ้โห ดู ชิ้นนิดเดียวแต่ทำรายละเอียดมา เยอะมากนะครับ ดู ยุบยิบยุบยิบยุบยับเลยนะ นี่ โอ้โห ประมาณนี้นะครับ มีสติกเกอร์มา อันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ ไม่ใช่เป็น decal นะ เป็นสติกเกอร์นะครับ นี่สีทองทองนี่น่าจะจะติด น่าจะติดตรงไหล่นะฮะ เห็นแวบๆนะครับ แล้วก็สีแดงๆนี่น่าจะติดตรง ตรงกลางหน้าอกนะฮะ นี่ตรงนี้ประมาณนี้นะครับ เยอะจริงๆนะครับ ใครขยันติดก็ติดไป แต่ติดแล้วมันก็จะสวยนะครับ ไม่แน่ใจว่า decal น้ำมีขายหรือยังนะฮะ ไม่แน่ใจนะครับ แผ่นประมาณนี้นะครับ ใครขยันก็จัดไปนะฮะสำหรับสำหรับสติกเกอร์นะครับ ดู อีกถุงหนึ่งถุงนี้จะเป็น เขานะฮะ แล้วก็ beam saber อ่ะนี่เลย สีเหลืองนะครับ สีเหลืองสวยดีนะ แล้วก็ชอบเขานะครับ มันมีหลายชั้นดีนะฮะหนึ่งแล้วก็สองชั้นนะครับ แล้วก็ไอโอ้โหดูชิ้นตรงนี้ เล็กมากนะครับ อืมประมาณนี้นะฮะ ดู โอ้โห ตีเดียวเองนะครับ แล้วก็มีอีดาบมาสองเล่มนะครับ เออ เป็นแบบ เป็นทรงดาบเลยนะสำหรับตัวนี้นะฮะสองอันนะครับ อ่ะ นี่ สีน้ำเงินนะ สีน้ำเงินเขียวนะครับ ใสๆ ตัวนี้น่าจะเป็น part ติดตรงเอฟเฟกต์ข้างหลังนะครับ แล้วก็เป็นมือสี โอ้ไม่ใช่สีทอง มันเป็นสีส้มนะทุกคน นี่ เป็นสีส้มๆมุกๆแบบนี้นะครับ เออ สวยดีนะฮะ นี่ ดูดี ดูดีเลยนะครับ เป็นสีมุกๆอย่างนี้นะครับ มีหลังมือมาให้สามชิ้นนะครับ ตรงนี้ แล้วก็สีน้ำเงินทำออกมาก็สวยดีนะครับ สีน้ำเงินก็สวย สีเขียวมีชิ้นเดียวนะ มีตรงเกาะชิ้นเดียวนะครับ น่าจะให้ติดตรงสติกเกอร์นะฮะตรงนี้หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจต้อง ไปประกอบดูอีกทีหนึ่งนะครับ รายละเอียด โอ้โห สวยจัดเลยนะ นี่ นี่นี่นี่ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็จะเป็นอีกแผงหนึ่งนะครับ แผงนี้เอ่อน่าจะเป็นข้อต่อในส่วนของตรงแขนนะฮะ เป็นจุดขยับข้อต่อนะครับ มีสองชิ้นนะฮะ แล้วก็จะมีมือที่ติดมาเลยนะฮะสองสองข้างเลยนะฮะ นี่มือติดมาแบบนี้นะฮะ เออ เดี๋ยวต้องไป ต่อดูนะครับ นี่แบบนี้นะฮะ มีมือ มือนี้ขยับไม่ได้นะครับ นิ้วนี่ฟิกมาแบบนี้เลยนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ อีกถุงนึงนะถุง อ่า ถุงนี้มีสามแผงนะครับ อ่า สีขาว สีเทา สีแดงนะฮะ อ่า อ๋อ สีขาว แผงนี้แผงเดียวกันหรือเปล่า แผงนี้ก็จะมีในส่วนของคล้ายๆกันนะฮะ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมมานิดหน่อยนะครับ อืม ประมาณนี้นะฮะ รายละเอียด detail โอ้โห สวย จริงๆนะฮะ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะฮะ ประมาณนี้นะฮะ อีกแผงหนึ่งนะครับแล้วก็สีเทามีมาอีกหนึ่งแผงนะครับ สีเทาอีกหนึ่งแผง เทาอ่อนๆนะฮะ ไม่แน่ใจว่าอยู่ส่วนไหนน่าจะเป็นเกาะขานะด้านข้างขาหน้าแข้งหรือเปล่านะครับแล้วก็ชิ้นเล็กๆอีกเช่นเคยนะ ระวังหายดีๆนะครับ อืม แล้วก็จะมีแผงหนึ่งเป็นแผงสีแดงนั่นเองนะครับแผงสีแดงมีแผงเดียวนะ สวยดีนะ ประมาณนี้นะครับ อ่าน่าเป็นหกเอวนะฮะนี่น่าจะเป็นเท้านะครับ ช่วงรองเท้านะฮะนี้ ประมาณนี้นะครับแผงนี้นะฮะอ่าแล้วก็มี part effect ใสๆอันนี้อีกสามอันนะครับเป็นสีแดงสีส้มแล้วก็สีเหลืองนะอ่าสามขนาดเลยนะครับก็เวลายืนแล้วก็ใส่แพ็คหลังแล้วก็ใส่ part effect ตรงนี้โอ้ น่าจะสวยเลยนะครับสำหรับ RG Real Gate God Gundam ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องไปประกอบดูอีกทีนึงนะครับทั้งหมดแผง ที่มาในกล่องก็จะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราต้องไปประกอบดูอีกทีนึง นะครับว่าเสร็จออกมาแล้วมันจะสวยแค่ไหนจุดขยับดีแค่ไหนนะฮะแล้วมันหลวมหรือเปล่านะครับเวลาขยับมันจะหลุดง่ายหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราต้องไปดูการพลาสติกที่ค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วนะครับอืมต่างกันกับงานจีน เยอะเลยนะงานจีนก็อ่า มันได้ราคาถูกนะแล้วก็ option จัดเต็มนะครับอ๋ออ๋อนี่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 ทุกคน detail ข้างในก็มีมานี่เห็นไหมร่องเรื่องนะครับดู ลุงก็จัดมาให้ครบเลยนะฮะใครขยันทำสีก็ทำไปนะฮะ นี่ใครขี้เกียจก็ไม่ต้องทำนะครับนี่ตรงนี้นะฮะ ป้าย พาโนไลน์นะครับเดินเส้นนะครับ สวยเลยนะตัวนี้นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยเคลียร์เงาหรือเคลียร์ด้านก็ได้นะครับเราใครที่ไม่ชอบทำสีนะครับ เคลียร์เงาเคลียร์ด้านก็เป็นกระป๋องก็ได้นะครับ airbrush ก็ได้นะครับ จัดใหม่นะฮะประมาณนี้นะครับสำหรับ God Gundam ตัวนี้นะเดี๋ยวเราไปประกอบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันแล้วมาให้ดูมาขยับให้ดูนะครับโครงในมันจะขยับยังไงได้บ้างนะฮะเดี๋ยวรอติดตามชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเอาอะไรมาให้ดูเราติดตามชมกันนะครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ อ่าแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับตอนนี้มีข่าวสารมาแจ้งนะครับใคร ที่กำลังหาจัด Zero Gravity อยู่นะฮะก็ตอนนี้นะครับ มาแล้วนะฮะ Pre-order สีใหม่สวยมากเลยนะครับ น่าจะสวยกว่าสีเก่าด้วยนะฮะแล้วก็ให้ part อาวุธมารู้สึกว่าจะเอ่อเพิ่มด้วยนะฮะแล้วก็ decal เพิ่มด้วยนะครับมีชิ้นที่เป็น coating มาด้วยนะครับ ใครที่พลาดตัวที่แล้วนะครับสีที่แล้วนะครับไป pre-order สีนี้ได้เลยนะฮะ ก็เปิด pre-order แล้วนะครับน่าจะมาเร็วๆนี้นะครับของน่าจะมาเร็วๆนี้นะฮะก็ ไปจัดกันเลยนะครับสำหรับตัวจัด Zero Gravity นะฮะ ใครที่กำลัง อยากได้ตัวเก่านะฮะ ไม่ต้องแล้วนะครับ ตัวใหม่มาสีใหม่แล้วนะฮะ ไม่ได้รีใหม่นะฮะ ทำสีใหม่มาเลยนะครับ ก็ไปดูกันนะฮะ หลายเพจเปิด pre ได้นะครับ สองพัน กว่าบาทนะฮะ ราคาดีด้วยนะครับ ไปเลยรีบไป pre-order เดี๋ยวนี้เลยนะฮะ <laughs> ใครที่กำลังหาอยู่ ประมาณนี้นะครับ มีข่าวสารมาบอกนะครับผม ใครที่มีตัวเก่านะฮะ สามารถปล่อยได้เลยนะครับ ตอนนี้ราคาก็ สองพัน กว่าบาทนี่ปล่อยได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับ หรือใครที่จะไม่ปล่อยก็เก็บเอาไว้นะครับ เพราะว่าตัวเก่าสีเก่ามันก็คือมันไม่มีแล้วนะครับ มันไม่มีแล้วแล้วของมันน้อยมากๆนะครับสำหรับตัวเก่าสีเก่านะฮะ ใครที่มีแล้วก็เก็บเอาไว้ก็ไม่ต้องไปขายมันก็ได้นะครับ ซื้อสีใหม่ไปด้วยนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัว Just Gravity นะฮะ